สวัสดีครับผมวชิระธรรมศรีทานะครับในนามตัวแทนบริษัท PSK สองศูนย์ห้า จำกัดนะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอคอนบุรีนะครับซึ่งดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชต่างๆที่เป็นผลผลิตของประเทศไทยเรานะครับก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีโรงงานน้ำตาลเกิดขึ้นนะครับวันนี้มาที่ไร่อ้อยนะครับและก็ในส่วนของไร่อ้อยนี้นะครับจะเป็นกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเป็นสมาชิกของโรงงานน้ำตาลนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของไร่อ้อยว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะครับถึงได้ทำให้อ้อยเขียวงามและก็ต้นใหญ่ต้นงามขนาดนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปพบกับเจ้าของไร่อ้อยพร้อมๆกันกับผมเลยครับ นะครับ ไหนเนาะเจ้าของไร่อ้อยอยู่ไหนเนาะนะครับ อยู่ทางไหนนะครับดูไร่อ้อยนะดูต้นอ้อยนะครับมีความสวยงามสมบูรณ์เขียวขจีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเดินไกลกันเลยนะครับวันนี้นะครับโอ้โหนะครับไร่อ้อยสวนอ้อยงามมากๆเลยสวัสดีครั
อ่าสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตมายืนฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับอ่านะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับได้นะครับประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับไร่อ้อยที่ตรงนี้นะครับขอเชิญทุกท่านแนะนำตัวหน่อยครับ
กับผมนายหวนกาบกลางครับ
พี่หวนนะหวนกลับกลางนะครับท่านต่อมาครับ
ดิฉันสมนึก รุ่งเคืองกลางตำแหน่ง
คุณ
Super Diamond ค่ะ
ครับนานึกนะครับแล้วก็คนนี้นะครับ
จุ๊บแจงพันล้านค่ะ
คุณจุ๊บแจงพันล้านนะครับวันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาเยี่ยม เจ้าของไร่อ้อยที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ไร่อ้อยของเรารู้สึกเป็นไงบ้างงามไหม
งามค่
งามครับงาม
งามมากๆเลยนะครับอยากจะทราบว่าใช้ผลิตภัณฑ์นะครับการเกษตรของอะไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ะ อ่าใช้ My Power Green Plus ชนิดเม็ดค่ะ
My Power Green Plus ชนิดเม็ดก็คือเป็นแบบชนิดเม็ดของกระสอบนะครับบรรจุห้าสิบกิโลนะฮะตัวนี้นะครับวิธีการใช้ใช้แบบไหนบ้างครับนันนึกครับ
ก็ใส่ไปกับเครื่องขณะปลูก
ใส่ไปกับเครื่องตอนที่เราปลูกเลย
ค่ะ
นะครับใส่ประมาณหนึ่งไร่ต่อเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งกระสอบค่ะ
ต่อหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะฮะทำให้สามารถอ้อยเป็นไงบ้างครับเกิดดีไหมนะนึก
เกิดดีค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เกิดดีมาก แล้วใครเป็นคนฉีดครับเนี่ย
อ่าผมครับคมฉีด
โอ้คนนี้คนฉีดใช่ไหมครับผมขอขยับมาฝั่งนี้นะฮะคนฉีดนะครับเอาโอเคนะหัวนะครับเป็นยังไงครับไร่อ้อยไร่นี้ฉีดไปกี่รอบครับ
ครับ อ่า ครับ ผมฉีดสามสี่ครั้งครับ
ครับสี่ครั้งนี้ใช่ไหมฮะ
ครับสี่ครั้งครับ
จากการที่เราฉีดผลิตภัณฑ์ My Plant นี่นะครับเป็นขวดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ นี่ครับ
หนึ่งสองสามแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสารนำพาใช่ไหมฮะสารนำพาสารจับใบนะครับ
สามครับสาม สามจับใบ
ฉีดไปสี่ครั้งเป็นยังไงบ้างครับน้องน้าหวนครับ
ครับ ก็ที่เห็นนี่นะครับ เขียวงาม
เขียวงาม
ครับ
ต้นอ้อยใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้น
นะครับใหญ่ขึ้นมากมีความประทับใจอย่างไรบ้างครับนันนึกครับแถวนี้เขาได้แบบนี้ไหม
ก็น่าจะไม่เท่าเรานะ
ไม่เท่าเราใช่ไหมฮะก็คือการันตีได้ว่าตรงนี้นะฮะเป็นสถานที่ที่เป็นไร่ที่เราได้ผลผลิต และก็ได้ความประทับใจตรงนี้เกิดขึ้นนะครับโอ้ตอนนี้จะเป็นชนิดเม็ดบรรจุห้าสิบกิโลใช่ไหมครับน้านึก
ใช่ค่ะ
อ่าอยากจะฝากน้านึกให้น้านึกได้กับชักชวนกับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่อยากจะมีอ้อยงามอ้อยใหญ่อย่างนี้บ้างฮะ
ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดใจทดลองใช้ My Power Green Plus ชนิดเม็ดนะคะ ทางเรามีสต็อกอยู่ที่สระว่านพญานะคะ
ครับ
เส้นหัวทำนบนะคะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ค่ะติดต่อสมนึกหรือว่าคุณหวนก็ได้ค่ะ
ครับผม โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ My Power Green Plus และก็ My Plant หนึ่ง สอง สาม คือไร่อ้อยไร่นี้ใช้เต็มร้อยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตั้งแต่ชนิดเม็ดใช้ไร่ละหนึ่งกระสอบนะฮะแล้วก็ชนิดน้ำฉีดพ่นไปสี่รอบอาเรียนเชิญนะครับมาดูต้นอ้อยนะครับว่ามันโตมันใหญ่มันงามขนาดไหนนะครับอ่ามาดูนะครับดูครับโอ้โห ดูครับ ลำอ้อยนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับยืดยาวขยายใหญ่น้ำหนักดีมากๆเลยนะครับ
เทียบกับแขนได้เลยค่ะเนี่ยจะเท่าแขนอยู่แล้ว
อ่านะครับ สั่นคลอนดูต้นนี้โอ้โหด้านไหนก็เหมือนกันนะฮะด้านไหนก็เหมือนกันผมนะครับผมเข้าไปไม่ได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทีมงานของบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ห้า และก็เจ้าของไร่นะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์บริษัท พี เอส เค สองศูนย์ห้า จำกัดโอกาสหน้าเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับมาดูผลผลิตที่จะเกิดขึ้นกับไร่ของนานึกนาหวนอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาสำหรับคลิปนี้ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี